สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Thidarat Wintachai นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ 2 วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด ประเภทของการประมวลผลแบบคลาวด์ ประเภทของคลาวด์ การประมวลผลระบบคลาวด์ช่วยให้นักพัฒนาและแผนกไอทีสามารถพุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่สำคัญที่สุด และเลี่ยงการทำงานที่ซ้ำๆ อย่างการจัดซื้อ การบำรุงรักษา และการวางแผนความจุ เมื่อการประมวลผลระบบคลาวด์ได้รับความนิยมมากขึ้น ก็เริ่มมีโมเดลและกลยุทธ์การปรับใช้แบบต่างๆ มากมายปรากฏขึ้น เพื่อช่วยให้ผู้ใช้รายต่างๆ หากคุณเข้าใจความแตกต่างระหว่างการให้บริการโครงสร้างพื้นฐาน การให้บริการแพลตฟอร์ม และการให้บริการซอฟต์แวร์ ตลอดจนเข้าใจว่ากลยุทธ์การปรับใช้ใดบ้างที่คุณใช้งานได้ คุณจะสามารถตัดสินใจได้ว่าบริการชุดใดที่เหมาะกับความต้องการของบริการของคุณ Cloud Computing มีหลายรูปแบบ แต่ในที่นี้เราขอพูดถึงรูปแบบ 3 หลักๆ 3 แบบ ดังนี้ 1. Software as a Service SaaS เป็นการที่ใช้หรือเช่าใช้บริการซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันผ่านอินเทอร์เน็ต โดยประมวลผลบนระบบของผู้ให้บริการ ทำให้ไม่ต้องลงทุนในการสร้างระบบคอมพิวเตอร์ ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ไม่ต้องพะวงเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลระบบ เพราะซอฟต์แวร์จะถูกเรียกใช้งานผ่านคลาวด์จากที่ไหนก็ได้ ซึ่งบริการ Software as a Service ที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดก็คือ Gmail นอกจากนั้นยังมี Google Docs หรือ Google Apps ที่เป็นรูปแบบของการใช้งานซอฟต์แวร์ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ สามารถใช้งานเอกสาร คำนวณ โดยไม่ต้องติดตั้งซอฟต์แวร์บนเครื่อง แถมใช้งานบนเครื่องไหนก็ได้ แชร์งานร่วมกับผู้อื่นก็สะดวก ซึ่งการประมวลผลจะทำบนเซิร์ฟเวอร์ของ Google 2. Platform as a Service PaaS สำหรับการพัฒนาแอปพลิเคชัน หากเราต้องการพัฒนาแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างซับซ้อน ซึ่งรันบนเซิร์ฟเวอร์ที่มีการประมวลผลทำงานอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ เราก็ต้องตั้งเซิร์ฟเวอร์เชื่อมต่อกับระบบเครือข่าย และสร้างสภาพแวดล้อม เพื่อทดสอบและรันซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชัน เช่น ติดตั้งระบบฐานข้อมูล เว็บเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ เป็นต้น จากนั้นอาจยังต้องเขียนโค้ดอีกจำนวนมาก แต่ถ้าเราใช้บริการ PaaS ผู้ให้บริการจะเตรียมพื้นฐานต่างๆ เหล่านี้ไว้ให้เราต่อยอดได้เลย พื้นฐานทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และชุดคำสั่ง ที่ผู้ให้บริการเตรียมไว้ให้เราต่อยอดนี้เรียกว่าแพลตฟอร์ม ซึ่งก็จะทำให้ลดต้นทุนและเวลาที่พัฒนาซอฟต์แวร์อย่างมาก as a Service LaaS เป็นบริการให้ใช้โครงสร้างพื้นฐานทางคอมพิวเตอร์ เช่น หน่วยประมวลผล ระบบจัดเก็บข้อมูล ระบบเครือข่าย ในรูปแบบระบบเสมือน ข้อดีคือ องค์กรไม่ต้องลงทุนสิ่งเหล่านี้เอง ยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างระบบไอทีขององค์กรในทุกรูปแบบ สามารถขยายได้ง่าย ขยายได้ทีละนิดตามความเติบโตขององค์กรก็ได้ และที่สำคัญลดความยุ่งยากในการดูแล เพราะหน้าที่ในการดูแลจะอยู่ที่ผู้ให้บริการ ซึ่งให้บริการพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีบริการให้เช่า การประมวลผล บริการให้เช่าเซิร์ฟเวอร์เสมือน เป็นต้น